คุณพ่อมนนามสกุลอินตุ้มของลูก ท่านตายไปเมื่ออายุแปดสิบสองปี สมัยที่ท่านมีชีวิตอยู่ท่านเป็นช่างไม้เก่งมากเจ้าค่ะท่านเคยสร้าง อะไรสร้างลงสร้างหอสวดมนต์ให้แก่วัด สร้างโรงเรียนให้แก่วัดสร้างส้วมให้แก่วัดโดยไม่ได้คิดเงินเลยแม้แต่สตางค์แดงเดียว บัดนี้ท่านก็ตายไปที่เรียบร้อยแล้วเป็นคนบ้านเดียวกับหลวงพ่อซะด้วยคือสุพรรณบุรีเอ๊ะหลวงพ่อสุพรรณเหมือนกันเหรอเนี่ย
เกิดสุพรรณ
อ๋อ
แต่มาสมณโครัวมีแค่เด็กชาย
อ้าวทำไมกันแน่
ให้ตอนโตไปอยู่ที่อื่น
อ๋อ
ไปโตที่อื่นอยู่ไม่กี่วันแล้ว
ครับครับ
อ่าว่าไป
แต่สำเนียงสุพรรณไม่มีเลยนะหลวงพ่อนะ
มี เดี๋ยวพ่อก็หมาแม่ก็หมาแกก็หมา
อ๋อ โอ้ได้ โอ้อานี่พันแท้สุพรรณแท้อย่างเงี้ยเออ มีหน้าเราที่พระเทศล้ออ๋อจริงนะเป็นความจริงนะถ้าบอกอะไรพ่อก็หมาแม่ก็หมาหมาก็หมดเลย
พ่อก็หมาแม่แม่ก็หมาหนูก็หมาหมาหมดบ้านเลยครับ อันนี้ไปพบที่โน่น ที่วัดโพครานเหนือจังหวัดสุพรรณ
อ๋อ ครับครับเป็นไงคุณพ่อครับ
ไอ้เด็กรุ่นรุ่นสาวคนเคยเห็นหน้าแกมาฟังเทศบ่อยๆไปทุกครั้งแกมาฟังเทศใช่ไหม
ครับครับ
วันนั้นยังไม่เทศก็เห็นหน้าแกใครหนูมาหรือบอกมาค่ะมาใครบ้างล่ะพ่อก็หมาแม่ก็หมาหนูก็หมาหมาหมดบ้านเลยค่ะ
โอ้ โอ้
อันนี้มันเรื่องจริง
สำสำเนียงเขาไปอย่างนั้นเองนะ
ใช่ใช่ใช่
โอ้ครับครับ
ดีไม่ดีบอกยกทรงก็หมา
<laughs> มีหน้าเราเชื้อเก่ายังติดอยู่นะโอ้โหหมาหมดเลยนะครับครับนั่นสำเนียงฟันอ้าวทีนี้ที่เขาจะถามก็คือว่างี้ ว่าการที่ช่วยเหลือสร้างหอสวดมนต์ก็ดีกุฏิก็ดีห้องส้วมโรงเรียนของวัดก็ดี ผู้ที่ตายไปอย่างนี้จะได้มีพลาอานิสงส์อย่างไรประการใดหรือไม่เจ้าคะ
ก็ถือว่าร่วมในการสร้างวิหารทาน
โอ้โหหอสวดมนต์เนี่ยนะครับ
ใช่ใช่ก็แรงงานเขาไง แรงงานมันก็เหมือนเงิน
อ๋อ
ใช่ไหม
ครับครับ
ก็อย่างกับนายช่างของอะไร ท่านมาข้ามานพอะ วิศวกรรมวิศวกรรมเทพบุตรเนี่ย
อ๋อ อ๋อ
นั่นนายช่างเขาตายไปแล้วเขามีวิมานอยู่ เป็นเทวดามีนามวิษณุกรรมเทพบุตร
ครับครับ
แต่แค่ช้างช่วยลากช่วยหิ้วช้างหิ้วได้ไหมยกนะ
ครับ
ยกแล้วก็หิ้วเขาล่องแรงแรงไป
ครับ
ก็ไปเกิดเป็นเอราวัณเทพบุตรมีวิมานอยู่ นี่คนนี้ท่านเป็นคน ท่านก็ต้องมีวิมานอยู่
อ๋อ ครับครับ คำว่าเอราวัณไม่ใช่ไปเกิดเป็นเป็นช้างเหรอไม่ใช่ใช่ไหม
เอราวัณไปเป็นเทวดาเวลาพระอินทร์ต้องการช้างก็แปลงเป็นช้าง
อ๋อ
เลยเมื่อสมัยที่อยู่เมืองมนุษย์เป็นช้างหัวเดียว
ครับครับ
ถ้าเป็นเทวดาเป็นช้างสามหัว
ทำไมโผล่ดอกเบี้ยมาจากไหนสองหัว
หัวงอก
หัวงอกนะ อ๋อเอ๊ะตกลงว่า
เป็นหัวนิรมิตไง สร้างเอาเอง
อ๋อ กราบกราบกราบ
แล้วก็ในงาก็มีสระน้ำ สระน้ำก็มีต้นบัวดอกบัว
อ๋อ กราบกราบ
ดอกบัวก็มีหลายดอกแต่ละกลีบบานออกมามีนางฟ้ากลีบไปเจ็ดคนฟ้อนรำ
โอ้โหงั้นดอก
แสดงว่าเป็นช้างตัวใหญ่มาก
แล้วดอกบัวคงจะใหญ่พิเศษนะ
ไม่รู้ไม่เคยเห็น อาตามบาลีว่าอย่างนั้นนะ
อ๋อ กราบกราบกราบ
เป็นนิรมิต
อ๋อเอาอย่างนั้นก็พ่อของเขาที่ตายก็คงจะมีอานิสงส์ไม่มีปัญหานะอาจจะคิดว่าอะไรเป็นอะไรวิหารทานนะ
วิหารทาน
อ๋อ ครับครับ